งานเข้าแล้วครับทุกคน บ้านหลังนี้นะครับเขาเอารถกระบะมาปิดทางไว้เลย เขาบอกผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมก็ได้รับรู้แล้วแหละเขาบอกว่าเขาจะปิดทาง แต่ทีนี้เถ้าแก่เขาบอกว่า เขาจะคุยนะฮะวิ่งงานได้ปกติผมก็เข้ามาแล้ว แต่คือภาพที่เห็นคือบ้านหลังเนี้ยนะครับ เขาเอารถมาปิดไว้เลย ห้ามรถใครเข้าเลย อย่างโหดอ่ะ หัวจะปวดเลยทีนี้โอ้โห ว่ารถเหยียบมันเขานะครับผม เหยียบมันที่ข้างทางเนาะ เมื่อก่อนทางมันเล็กนะทุกวันนี้ทางกว้างก็คือขยายทางกันเองเลยอะรถพ่วงรถหัวลากอะไรเงี้ย นะครับจะมาวิ่งหินวิ่งทรายเอ้ยวิ่งทรายวิ่งลูกรังอะไรเงี้ยนะครับเรียบร้อยครับ ยังไงวะเนี่ย น่าจะ เถ้าแก่เห็นบอกว่าจะโทรคุยเขาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ไม่รู้ว่า ได้เรื่องหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ คือสรุปผมเข้ามา ก็เป็นสภาพนี้ครับผม ปิดถนนครับ ผมว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องโทรหาเถ้าแก่ซะแล้ว ว่าจะเอายังไง จะได้วิ่งไหมเขาบอกว่า ห้ามใครเข้าเลยแต่ทีนี้ ที่ผมเข้ามาเพราะว่าเขาบอกแล้วไงว่าเถ้าแก่ผมบอกว่าเข้ามาวิ่งปกติเลยเพราะว่า เออ ไม่มีปัญหาเขาว่าอย่างนี้ เขาจอดรถทิ้งไว้เลยนะ คือจอดรถคือทิ้งเลยแล้วเขาก็ ไปทำไร่ทำสวนอะไรเงี้ยก็คือแบบ ไม่ให้เราเข้าเลยนะ จะลงไปก็มาอีก จะถอยก็ต้องถอยยาวเลยนะนี่ โอ้หัวจะปวดมาเจอแบบนี้ เนี่ยคือวิ่งดินวิ่งหินวิ่งทรายอะไรเงี้ยถ้าเรามาขุด แล้วผ่าน อ่าหมู่บ้านหรือผ่าน พื้นที่ชุมชนนะครับ พวกสัญจรอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีปัญหาทันทีเลย ไม่ว่าแต่ตรงไหนนะครับผม ถ้าเคลียร์ไม่ขาดก็ มีปัญหา ประมาณนี้เลย อย่างเคสที่ผมเจอเห็นไหม เขาจอดรถขวางทางไว้เลย ก็คือเขาไม่อยู่นะผมรู้เลยว่าเขาไม่อยู่หรอก เขาก็ไปทำไร่ทำสวนอะไรของเขาแต่เขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า เขาจะรถมาปิดทาง รถรถพ่วงอื่นๆเขาก็ไม่ได้มาด้วยนะวันเนี้ย แต่เถ้าแก่ผมบอกว่าวิ่งปกติผมโทรไปบอกแล้วไงผมก็เลยวิ่งมาวิ่งปกติเลย แต่เช้าอ่ะ หัวจะปวดครับวันวันพันกว่าเรื่องครับผม แลนยังก็มีแต่อีหยังบุนี่มือมือ อยู่ในป่าในดงอะ เอฟ ซี หมาสิลงไปกับหมาเดี๋ยวนี้ แม่งจะจ้องจะกัดนี่ตัวนี้ นี่วะ เดี๋ยวลงไปก่อนครับ คือรถอีกเจ้าหนึ่งมาแล้วนะครับนี่คือ อ่ารถ กระบะคันนี้น่าจะ ของอีก เจ้าหนึ่งนะฮะที่เขาขุดเขาขุดหลายเจ้านะเนี่ยเนี่ยนะครับ ประมาณสองสามเจ้าหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันมีทั้งลูกรังมีทั้งทรายมีทั้งอะไร <coughs> เยอะอยู่ในเนี่ย แต่ว่าสิบล้อยังไม่เห็นมีใครมาสักคันเลยมัน ยังไงวะเนี่ย มันจะปวดวันนี้นะครับ รอต่อไปครับว่าจะลงไปแต่มาจะกัดนี่เลย มันสวบเจ้าแน่นอนแหละดูไปแล้วนี่ มันจ้องเลยมันเห่าด้วยเมื่อกี้ผมเดินไปแม่งจะวิ่งใส่ก็เลย ขึ้นมาคืน มากัดจะไม่คุ้มนะ เอฟ ซี เอารอต่อไปครับ <laughs> ว่าจะยังไงได้เรื่องหรือเปล่า ผู้ร่วมชะตากรรมมาอีกแล้วครับหนึ่งคัน ผมถอยขึ้นมาจาก บ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็มีพี่คนนี้ ไม่ทราบว่าน่าจะขับแมคโครหรืออะไรสักอย่างนึงเข้าไม่ได้เหมือนกัน ดู มาแล้วสองเจ็ดเรา เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะเอายังไงต่อหรือยังไง ชักจะเริ่มมีปัญหา มันเยอะนะครับในนี้ ปัญหาเยอะมากเลย หัวจะปวด วันวันพันกว่าเรื่องนะเนี่ย รอต่อไปครับ เอฟ ซี อันนี้คือ เริ่มมากันเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ครับผม เจอปิดถนนไปแล้ว หัวจะปวด ดู ก็ประมาณนี้ครับผมรอกัน ยาวเลยแถวยาวนู่น ขึ้นไปข้างบนนู่น งานดินงานหินเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผ่านหมู่บ้านหรือว่าผ่านที่ผ่านอะไรเข้านะ ก็จะมีปัญหาเนี่ยคือต้นไม้เนี่ย แบบกระจกไปเกี่ยวหักอะไรเนี่ยคือเป็นเงินหมดนะครับผมผมบอกเลยนะ ต้นมะม่วงต้นมะม่วงต้องหลบกันให้ดีนะเนี่ยเห็นไหม ต้นมะม่วงต้นมะม่วงเนี่ยเออน่าอยู่ในที่ใครก็ ก็คือ เราจะเอาเงินเราอย่างเดียวอะบอกเลยอย่าไปเกี่ยวอย่าไปหักไปเด็ดไปอะไรของเขานะเขาเห็นเขาจับนะ ใช่ไหมพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบมาลอกกิ่งมะม่วงเขาเขาจะปรับเงินพี่เจี๊ยบเนี่ย ฮะ ทำอะไรเลยเนี่ย โอ้มีทางระเบิดด้วย โหดจัดนะครับผม คือเสริมทัพ มาหนึ่งคันก็คือ เอาสิบสองล้อนะครับ มาใส่หางดำ ที่ว่า ทำใหม่นั่นเนี่ย รั่วเลย หัวจะปวดเลยเนี่ย รั่วจัด มันรั่วจากข้างบนเนี่ยมันคือมันในเวลาเราลงดำไง มันต้องเป็นสายพี่ ถ้าไม่อยากให้มันเลอะต้องเป็นสายสายยางอ่ะแล้วก็ลงล่างเลย
เปลี่ยนฐานรองแล้วมันเยอะจัด
เวลาเราลงดำมันก็ เป็นรูระบายอะเนาะ
อืมดูระบาย
เป็นไร
นี่ไงทาง
โอ้
รอซื้ออะไร
โหดจัด
หายใจล้อมันเกินเกินก็
เอาเฮ้ย ได้ยินเสียงแต่โครมนะครับผม เอฟ ซี เมื่อกี้ ได้ยินเสียงแต่โครมเนาะพี่ โอ้ยังโหดอะ รถไหลเนี่ยนี่เรารถเราเป็นเบรกแห้งนะ โอ้โหล็อกอยู่เลย อันนี้ก็ก็ต้องแต่ว่าต้องหนุนล้อหนุนอะไรไว้นะครับผมโบกเลยไม่ไม่แน่นอนจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูอะว่ารถไหนที่ว่าชนตูดกัน ว่ารถไหลมาตั้งแต่ตั้งแต่เนินอะยิงยังโหดอะ ผมยังตกใจอะได้ยินเสียงแต่โครมเลยนะ โอ้โหหัวจะปวดวันวันพันกว่าเรื่องจริงๆเลยเนี่ยทั้งโดนปิดถนนทั้ง รถชนท้ายกันนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่เลย เนี่ยชนตูดคันนี้นะ เนี่ยชนตัวลูกตัวนี้เลย ฝั่งซ้ายนี่ โอ้วันวันพันกว่าเรื่องครับ โอ้กระจกแตก ดู รอยกระจก ดีไหม โอ้ ไม่โหดอ่ะ <laughs> เละเลยพี่เนาะ
ไม่เป็นไรประตูที่บ้าน
เนาะอ๋อมีเปลี่ยนอยู่ใช่ไหม
ประตูที่บ้านนี้อยู่
โอ้ไหลไหลมั้งแต่นู่นเนาะ จอดเนินพอดีเนาะ โอ้
ไม่รู้จะแก้ไงเราก็ไม่กล้าเข้ามากันแหละ
เนาะ
เข้ามาเหยียบตัวเราแตก
ดีเราไม่ได้คุยกันกันหน้ารถนะถ้าคุยกันหน้ารถอันตรายนะนี่ เพราะว่าพวกนี้เป็นเบรกน้ำมันนะ เออ นี่กระจกไฟฟ้านี่ ข้างหนึ่งมาจะ คู่หนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าไหมกระจกไฟฟ้า ก็ยังสภาพก็ยังดีอยู่นะกระจกไฟฟ้าเนี่ย เห็นเขาว่าใช้ได้อยู่นะ ดูแต่ว่าสภาพก็คือเละเทะเลยนี่ ตรงนี้โอ้ย โอ้ทั้งปิดเดิมอยู่บ่ล่ะหล่อคือร้อยเนาะบานนี่ อยู่ไหมอยู่ไหมเนี่ย ตายแล้ว ชนดากกันครับ เอฟ ซี ครับผม เรียบร้อย โอ้ยเนาะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า จะได้เข้าบ่อทรายได้ไหมเพราะเขาปิดถนนไว้เลย ครับ เด็กก้าสองเจ็ดศูนย์ ตามเด็กก้าด้วยกันหรือเปล่าอ่าน่าจะเป็นเด็กก้าด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี โอ้ หมดอะ โอ้ นี่ตำท้าย ไม่ถือว่ากระท้ายตรงนี้เลยนะอาจจะชนข้างตรงนี้ข้างข้าง นี่ยาง ยางฉีกนี่น่าจะ โดนอ่า ตรงที่พักเท้านะครับตรงที่พักเท้านะ ที่พักเท้า โดน คืออาจจะไม่ถึง โอ้ถ้าถึงขนาดนี้อยู่ไม่ได้นานแล้วถึงเกมแล้ว ลึกเหมือนกันแหละแผลลึกอะโอ้โห นี่ให้ลองรอย โอ้โหถ้า ถ้าฝั่งขวานะครับก็คือเขากระโดดเขากระโดดเนี่ยไปทันนะ เขากระโดดขึ้นรถน่ะทันอยู่แต่มัน มันก้ำกึ่งนะครับ มันเบรกไม่อยู่แล้วอ่ะเออ ก็คือคนน่ะจอดไว้ตรงนี้เขาล็อก น่าจะล็อกหางนะฮะล็อกตัวลูกไว้นะครับ แล้วเนินตรงเนี้ยมันชันเหมือนกัน นะครับ ถ้าถ้าตัวเราเองนะ
ผมนี่ไม่ได้เลยนะ ถ้าถ้าถ้า
ผมถ้าเห็นแบบ ทางชันๆอะไรเงี้ยเราก็เราก็มีประสบการณ์ เนี่ยแบบรถไหลเนี่ยแต่ผมไม่เคยแบบ ผมเคยทีนึงแล้วผมเคยจำไปเลยนะ ก็คือจำก็ต้องหนุนล้อตลอดเลย เนี่ย เคยครั้งหนึ่งผมจำเลย แต่ผมไม่เคยแบบ ตำตูดเลยไหลเฉยๆแต่ว่าไม่เคยแบบตำท้ายกันอะไรเงี้ยไม่เคย ไหลไปตำนู่นตำนี่ไม่เคยเนี่ยแต่ว่า อันนี้คือเป็นเคสอุทาหรณ์เลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าต้องหนุนล้อตลอดนะครับ เอฟ ซี มันเป็นเบรกน้ำมันเลย ก็คือเบรกน้ำมันเนี่ยมันเชื่อใจไม่ได้เลยนะ เบรกน้ำมันแล้วตัวลูกคือล็อกล็อกหางไว้ก็ช่างเพราะว่าโอกาส ลมรั่วลมหายลมมันนี่ เราหนุนล้อไปเถอะจริงๆนะครับดีแล้วคนขับยัง คือแกก็ อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะครับประมาณ สี่สิบห้าห้าสิบมั้ง คนแก่แล้วแหละนะครับ สี่สิบห้าสิบหรือหกสิบไม่รู้นะ ก็ยังดีอยู่นะครับสี่คนไม่เป็นไร แต่ประตูฝั่งซ้ายนี่ เป็นเยอะนะเนี่ยฝั่งซ้าย บี้ไปเลยอ่ะ โอ้หัวจะปวดครับแต่ละวัน เหตุการณ์แบบนี้ หัวจะปวด เอา รอชมต่อไปครับรอต่อไปว่าจะยังไงเนี่ย ตัวลูกพับเลยอะ พับเลยลูกตัวลูกนี่คือพับไปเลยอะ แกถอยขึ้นคืนนะ ถ้าแกไม่หักอะแกกระโดดขึ้นทันแล้วแกหักไง หักพวงมาลัยมาทางซ้าย ถ้าไม่หักก็คือหน้านะครับผมบอกเลยว่า ไปเลยเพราะว่าแกไหลมาตั้งแต่นู่น มันแรงนะมันเร็วด้วย <laughs> ผมเห็นแล้วโอ้โหดีนะมันแบบ ลูดเอาข้างๆถ้าแบบตำท้ายเต็มๆอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเสียหายเยอะกว่านี้ด้วยนะฮะ อาจจะเสียหายแบบ ทั้งหน้าเลยอะนะฮะ อย่างเสียวครับผม อ่ะก็ขอให้คน ขับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมอันตรายต้องหนุนล้อไว้นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเสียงฟรีวีวีเงี้ยนะเนี่ยลมรั่วลมอะไรบ้างนะฮะเพราะรถมันเก่าด้วยมันไม่ใช่รถใหม่นะ ถึงรถใหม่แล้วก็ผมก็ยังไม่มั่นใจเห็นไหมงั้นเขาจะทำ หมอนหนุนล้อไว้ทำไมนะครับผมเนี่ย ตามโรงงานที่ผมเข้าไปใส่ของนู่นนี่นั่น บางบริษัทถ้าไม่มีไม้หนุนล้อ คือไม่ให้เข้าเลยนะครับ เอฟ ซี เขาไล่คุณไปเลยนะนะฮะ ไม่มีชุด safety ไม่มีหมอนหนุนล้อไม่มีนะ ก็เพื่อความปลอดภัยไงนะฮะเราต้องหนุนล้อตลอดด้วยนะครับเวลาจอดรถตื้อต้องหนุนล้อเห็นไหมเขาจะเขียน กับ ป้ายตามโรงงานหรืออะไรเงี้ยความปลอดภัยต้องเป็น
นะครับผม
ผมใจหายหมดอ่ะจริงๆถ้าแบบสมมุติว่าเราคุยกันอยู่ข้างหน้ารถเงี้ยเนี่ยคุยกันเงี้ย คุยกันยืนคุยกันแต่ว่าเรายืนคุยกันอยู่นู้นอยู่ตรง หน้ารถคันแรกๆเลยนะ คือถ้าเราแบบมาหลบล่มหลบอะไรเงี้ยอยู่ท้ายรถผมบอกเลยอันตรายมากๆนะ อาจจะนั่งอาจจะยืนคุยกันเนี่ยนะครับ รถไหลเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเสียงนะมันไม่เหมือนเราเร่งเครื่องมานะ เออมันจะมาเงียบๆนะวืดมาเงียบๆเลยเชื่อผมไหม <laughs> คือผมเคยเห็นหลายหลายเคสด้วยซ้ำนะครับ โอ้อันตรายเนี่ย เราอย่าให้มันเกิดดีกว่านะครับผม ก็เราเอา อ่า ประสบการณ์ที่เราเห็น
ใช้ชีวิต
เราเจอ
นะมาใช้ชีวิต
ในประจำวันของเราดีกว่านะครับอย่าให้มันเกิดกับเราดีกว่านะครับ เอฟ ซี นะครับผม จริงๆ อ่ะเดี๋ยวรอกันต่อแล้วกันครับ เอฟ ซี ครับผมคันนี้ก็น่าจะ กลับบริษัทแล้วก็น่าจะไปเปลี่ยนประตูเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะ เปลี่ยนพวกอุปกรณ์ที่มันหักมันแตกนะครับผม สองเจ็ดศูนย์ ไป เดี๋ยวเรา รอดีกว่ารอใส่ดินว่าจะยังไงกันต่อนะครับ อีกเจ้าหนึ่งก็คือกลับ นะครับกลับไปแล้ว เคลียร์ไม่ได้ เคลียร์แล้วเขาไม่ให้เข้านะครับผม แต่ของ สองคันผมไม่น่าจะเข้าได้นะเอาเคลียร์ เคลียร์ได้อยู่
เดี๋ยวให้น้าไปก่อนก็ได้นี่กันง่ายๆ
โอเค เขาสั่งกลับเลยเดเนาะ เขาสั่งกลับเลยหมดเลยใช่ไหมพี่โอ้
ไอ้แต่ว่าไปตั้งเด็กตัวลูกให้กูก่อนนะเจอไอ้เดี๋ยวเอาลูกไปจอดตรงบ้านเมืองแล้วเอาตั้งก่อนแล้วค่อยเข้าไป เพราะไอ้พ่อกูจะถอดลูกไว้นี่ไม่เอาเข้าไปนู่นแล้ว
รถนี่คือเอาเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้กระจกอะไรใหม่หมดเลยไหมไอ้เปลี่ยนไอ้ประตูอะ
เดี๋ยวมันมีที่บ้านอยู่
อ๋อ
บ้าน
ประตูมีอยู่ใช่ไหม
มีมีมีมันมีไอ้มันมีของคันที่ชนมาอยู่
ครับ
กูไอ้ที่ยกหัวทิ้งไว้
อ๋อ ครับ
หาอะไรเอาอะไร
นี่น่าจะถอย
อะไรเดิมๆบ้าน
ครับ อ่ะ เราเข้าไปเลย
เหลือกลับบ้านไปเลย พ่อกับลุงมีสองทางวิ่งวิ่งตายงานที่เก่งอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราน่าจะเข้าได้แล้วแหละ เคลียร์ได้แล้วมั้ง ไป เราเข้าบ่อมาได้แล้วครับผมโอ้เอารถออกแล้ว ก็จะมีแต่ คนที่จะวิ่งทรายนะครับผม ออกไป ต้องผ่านที่เขาเนี่ยต้องเคลียร์ต้อง มันนี่นะครับ ต้องให้ด้วยมันนี่ถึงจะให้ เราเข้ามาได้นะ ต้องเจอมันนี่ไป ไม่เจอมันนี่ก็นั่นแหละ โดนปิดถนนอีกเหมือนเดิม หายกว่าตำรวจสร้างหลวงครับ ชุดปราบปราม เรียกเอาอย่างเดียวไป หวนเรียกอะไรเรียกเอาครับผม ประมาณนี้นะครับ น่าจะที่แกหมดบ้างตรงแถวนี้ หัวจะปวด ว่าสัญญามันใกล้จะหมดแล้วมั้ง นะครับ เออ แต่ละมือ นี่เดี๋ยวเราต้องขับแมคโครอีกนะวันนี้ เราแมคโครเดินตัก ตักทรายเหมือนเดิมครับ คันที่ โดนชนน่ะน่าจะ กลับบริษัทเลยมั้ง ไม่น่าจะเอาดินกลับไปด้วยไม่น่าจะเอาทรายกลับไปด้วยหรอก วันนี้คนขับไมคโครไม่น่าจะมานะ แกน่าจะไปขับตรง แถวพัทยาหรือเปล่าคนขับไม่มานะครับวันนี้ เราต้องขับตักเองอีกแล้ว กระโดดขึ้นกระโดดลงไม่น้องเออปวดขาเบิดละ ไปเดี๋ยวเราไป เอาไมโครไปตักกันครับผมจอดเทียบท่ากันเลย ไปกันครับ ไป นี่เดี๋ยวเรา เดินทางออกจากบ่อกันครับผม ก็ ไมโครตักเสร็จแล้วเรียบร้อย เขาน่าจะขุดคลองน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่นี่ ก็มีบางส่วนก็ไม่ได้วิ่งนะครับบางส่วนเขาก็วิ่งกันอยู่ รถเอียงข้างหน้าวะ อ๋อรถขนกระท่อมโอ้ ใหญ่ไปใหญ่มาอยู่นี่แหละ เอฟ ซี อ๋อขนกระท่อมกลับ ขนกระท่อมกลับอันนี้ขนมาหรือขนยังไงเนี่ย วันนั้นก็เห็นกระท่อมวางอยู่ตรงนี้ อันนี้ขนมาไว้คืนบอกเรื่องไง คอยเลยหัวจะปวด ไป เอฟ ซี เดินทางกันต่อครับออกจากบ่อกัน นี่ เขากำลังเดินแมคโครกลับกันแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีสิบล้อมา ก็จะบางเจ้าเขาก็จะกลับ บ้านหลังนี้แหละ เมื่อเช้าตันทางไปตรงนี้เลย ยังโหดอ่ะ คอยรู้ว่าจะปวด นี่ ซันนี่ กับโคเบนะครับผม เขาจะเดินขึ้นไปนู่นแหละ ไปจอดข้างบน ว่ามีสิบล้อเข้าแล้ว มีเป็นบางส่วนนะครับที่จะเข้ามา อย่างตามดากกันไปหัวหน้าเอ้ย ไป ซันนี่สองหนึ่ง ห้าสี่ โอเบสองร้อย ไม่ถึงขั้นนี้ เมื่อเช้าก็รถตำดากกันตรงนี้เลยนี่ เจิมดากกันเลยนะเมื่อเช้า เอาซะผมใจหายเลยเมื่อคืนเอ้ยเมื่อตอนเช้า ถ้าโซนฝั่งซ้ายนี่เอ้ยโซนฝั่งขวาเนี่ย นะครับโซนฝั่งขวาน่าจะ เรียบร้อยกันเลยนะ คือบีบประตูนี่บีบคนเลยนะ บางทีขาคนยังไม่ขึ้นใช่ไหมประตูมันบีบก่อนไงถ้าชนฝั่งขวานะ นี่ไง รถ เขากำลังมาเอาแมคโครนั่นนี่ ปาด ก็คือมันไปเอาข้างล่างวะ เอ้ยแมคโครยางมา ก็คือรถเราอะ ไปเหยียบมันเขานะแต่มันเหยียบหลายคันใช่ไหม รถเราวิ่งสองคันนะรถที่ เท่าแก่ผมวิ่งคือวิ่งสองคันบางวันก็วิ่งคันเดียวนะครับ เขาก็เหมารวมหมดแหละนะครับ โอ้ อันนี้คือน่าจะเป็นผู้สาวเขมรนั่นเอง ยังวัยรุ่นผู้สาวอยู่เลยเนี่ยวัยรุ่นผู้สาวนะ ขุดมัน ก็ขยายทางให้เขาอ่ะ ขยายทางเองเลยครับผมสิบล้อเหยียบไปเรื่อยเหยียบไปเรื่อยใช่ไหม มันก็โล่งเรื่อยโล่งเรื่อยก็เหยียบเข้าไปเรื่อยทีนี้ เมื่อก่อนความกว้างถนนนี่ประมาณ ประมาณทักสามเมตรนะครับ ทุกวันนี้เป็นไงล่ะ รอสักหกเมตรสิบเมตร หกเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ หกเมตรคือรถสวนกันได้เลยนะ เอฟ ซี กว้างมากเมื่อก่อน คือถ้าใครดูนะครับดู คลิปผมนะที่ผมเอารถแมคโครมาตอนนั้นยังเข้ายังยากอ่ะเข้าลำบากมากตอนนั้น แต่ตอนนี้แม่งโคตรโล่งเลยเนี่ยเห็นไหมป่ามงป่ามันเขา เลี่ยมหมดเลยนั่นเนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่มัน อ่าเป็น อะไรล่ะ โล่งๆอ่ะนะครับที่รอยรถสิบล้อเหยียบนั่นคือมันนะครับผมอยู่ใต้ดินนะ แต่คือเหยียบไปเหยียบมามันก็แข็งใช่ไหม เอาอ่าจอบเนี่ยขุดเข้าไปแล้วยังแบบ ยังไม่ออกเลยนะ ขุดยังไม่เข้าเลยนะ ไป เดี๋ยวไป บ่อดินกันต่อครับผมไปที่บ่อดินที่ว่าเราเอาทรายไปลงตรงนั้นเน่ยเป็นบ่อดินเก่า เหมือนเดิมครับผมถ้าวิ่งเสร็จแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะได้ไป ทำอะไรต่อหรือยังไงนะครับผมก็คอยไปติดตามดูแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามแมคคารินจมอยู่นะครับผม ก็ บางเม้นผมก็อ่าน นะอ่านเม้นอ่านอะไรผมก็อ่านหมดนะครับ บางเม้นผมก็ไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าบางทีผมขับรถเงี้ยผมก็ จะจับโทรศัพท์มาพิมพ์ก็ โอ้สังหัวสั่นหัวค้อนพี่น้องขับรถอยู่ พิมพ์ถือพิมพ์ผิดมันบ่ล่ะ อันตรายนะครับ เอฟ ซี ผมก็ไม่อยากเล่นโทรศัพท์ปานไหนนี่ ผมไม่อยากจับโทรศัพท์เลยนะถ้าขับรถจริงๆถ้าไม่จับถ่ายจับถ่ายยังว่าเรามองมองไปข้างหน้าเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาพิมพ์เราก็ต้องแบบ กดพิมพ์ใช่ไหมต้องจ้องหน้าจอนะมันก็เกิด เดี๋ยวจะเกิดเหตุอันตรายกับเรานะครับผมอ่ะก็ฝากติดตามแมคคาริงจมด้วยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่ติดตามแมคคาริงจมครับผมขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจกับ เอฟ ซี นะฮะ ที่ว่าให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ เอฟ ซี ครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ